คู่รักหมื่นล้านฉลองรักเจดปีชื่นมืน่นขาเตียงมั่นคงไม่มีสั่นคลอนเป็นคู่รักแสนเพอร์เฟกที่หลายคนมองว่าเหมาะสมกันมากๆดังกิ่งทองใบหย,ยกสำหรับคู่ของซุปตาสาวสวยสีริต้าเจนเซนกับสามีสุดหล่อกรณนะรงเดชถึงจะมีลูกหนึ่งคนน่ารักรักอย่างน้องกวินแต่พ่อแม่ก็ขยันเติมความหวานมีโมเมนต์พิเศษพิเศษด้วยกันตลอด ล่าสุดเป็นวันครบรอบเป็นแฟน6ปีคู่รักริต้าก่อนพาน้องกวินจัดปาร์ตี้ฉลองกันเล็กๆอบอุ่นเรียบง่ายพ่อแม่ลูกพร้อมแคปชั่นสุดหวานว่าริต้าฮับเบลาสในแฮปปี้ 7th anniversary นากะแอดกอนนะรองเดช ก่อน About Last Night เป็นแฟนกันมา7ปีพอดีวันที่29พฤษภาคม2023 Happy Anniversary to my one and only แอด4ริทาเจนเซ้น Love you to the moon and back ครับ